ท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้เรามารู้จักเมืองปีนังประเทศมาเลเซียกันครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าไข่มุกแห่งตะวันออกที่ใช้เป็นชื่อที่ขนานนามเมืองปีนังครับ ไข่มุกแห่งตะวันออกนี้มีความเป็นมาอย่างไรและประเทศมาเลเซียกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานมากน้อยแค่ไหน มาพูดคุยกันในประเด็นนี้กันครับกับท่านรัชฎาจิวาลัย กงสุลใหญ่ณเมืองปีนัง ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับท่านครับอยากจะขอให้ท่านกงสุลใหญ่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าภูมิหลังของเมืองปีนังครับทำไมเมืองแห่งนี้ครับถึงได้รับขนานนามว่าไข่มุกแห่งตะวันออกครับท่าน
ครับผม รัฐปีนังเนี่ยนะครับตั้งอยู่ทาง ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของมาเลเซียนะครับมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรครับ แบ่งกันเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งเป็นเกาะนะครับเราเรียกว่า เกาะปีนังหรือว่าภาษามาลายูเรียกว่าปูเลาปีนังนะครับอีกส่วนหนึ่งอยู่บนฝั่งแผ่นดินใหญ่นะครับซึ่งเราเรียกว่าปลายนะฮะหรือที่คนไทยรู้จักในนามบัตเตอร์เวิร์ดนะครับ ซึ่ง ปีนังทั้งหมดรัฐปีนังเนี่ยจะมีจอร์จทาวน์เป็นเมืองหลวงนะครับตั้งอยู่ตั้งอยู่บนเกาะปีนังครับ คือในอดีตเนี่ยปีนังเนี่ยเป็นที่รู้จักกับคนไทยในนามเกาะหมากเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเต็มไปด้วยป่าเขา แล้วก็มีต้นหมากอยู่ขึ้นอยู่มากมายนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านชาวประมงอยู่นะครับ เดิมเนี่ยปีนังเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านแห่งรัฐเกดะหรือที่เรียกว่าเจ้าเจ้าเจ้าเมืองไซบุรีนะครับ
ครับ
จนกระทั่งปี สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะครับได้ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมของอังกฤษนะครับแล้วได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่า เกาะ Prince of Wales นะครับ มีการตั้งชุมชนนะครับเป็นแบบเมือง อาณานิคมของอังกฤษนะครับปีนังเป็นเมืองท่าครับแล้วก็เป็นเมืองที่ถือว่าเจริญที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนั้นนะครับนอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่มีการตั้งรกรากของ คนหลากหลายเชื้อชาติครับทั้งจีนนะครับฮกเกี้ยนจีนแต้จิ๋วหลายหลายหลายประเทศเลยนะครับซึ่งเข้ามาหากินตั้งแต่ช่วงสมัยราชวงศ์ชิงครับ มาแต่งงานกับคนพื้นเมืองนะครับจนกลายเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า โบราณการหรือที่ เราเรียกคน ภูเก็ตนะครับ ว่าป้าป่าย่าหยานะฮะทำนองนั้นครับ
ครับ
ฮะแล้วก็ยังมีนอกจากนั้นยังมีชาวมุสลิมชาวฮินดูแล้วก็ชาวสยามนะครับเข้ามาขยายถิ่น ถิ่นฐานเข้ามาตั้งอยู่ทางภาคใต้ของไทยนะครับ ซึ่งซึ่ง ปีนังเนี่ยเป็นเมืองที่มันมีเสน่ห์มากครับเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากรัฐอื่นๆของมาเลเซียอย่างชัดเจนเป็นศูนย์รวมทางวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังเป็นเมืองเก่าแก่นะครับที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมระดับต้นๆของ อาเซียนนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกของยูเนสโกเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตลอดจนยังเป็นเมืองที่มีการศึกษาที่ค่อนข้างดีมากนะครับ คนไทยก็มาเรียนที่นี่มาก ผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ประกอบกันทำให้นะครับ รัฐปีนังได้รับการ ได้รับฉายาจากหลายๆประเทศว่าเป็นไข่มุกแห่งตะวันออกครับ
ครับพูดถึงเมืองปีนังเนี่ยนะครับมีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับประเทศไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานอยากให้ท่านกงสุลใหญ่ช่วยฉายภาพให้เห็นหน่อยครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมืองปีนังประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ประวัติศาสตร์ในปีนังเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับไทยเนี่ยผมอยากจะแบ่งออกเป็นสองช่วงครับ คือช่วงก่อน และช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ
ครับ
คือในยุค รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ปีนังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งอย่างที่บอกครับ เป็นส่วนหนึ่งของรัฐเกดะหรือไซบุรี ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ของสยามนะครับ ในปี สองพันห้าร้อย สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ครับ พญาไซบุรีเนี่ยซึ่งตอนนั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของไทยอยู่นะครับ มีท่าทีที่อาจจะกระด้างกระเดือกนะครับ แล้วก็ทราบข่าวว่ากรมพระยาราชวกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยกำลังจะยกทัพมาปราบปรามนะครับ เพื่อจัดระเบียบหัวเมืองทางปากใต้นะครับ เจ้าเมืองไซบุรีก็เลยเจ้าพระยาไซบุรีก็เลยตัดสินใจทำสัญญายกเกาะหมากให้อังกฤษเช่านะครับ เพื่อแลกกับการคุ้มครองนะครับ ซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะมาคานอำนาจกับสยามนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวอังกฤษก็ประสงค์ที่จะให้ปีนังเป็นเพียงสถานีการค้าเท่านั้นก็ไม่อยากจะมายุ่งด้านการเมือง ก็ไม่ต้องการจะมีความขัดแย้งกับสยามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในที่สุดแล้วเนี่ย อังกฤษก็ยึดเกาะหมากไว้เป็นอาณานิคมนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นเกาะ Prince of Wales อย่างที่เรียนมาครับ อันนั้นคือช่วงช่วงแรกเลยนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมาในในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับ ท่านก็เสด็จพระราชดำเนินเยือนปีนังอยู่หลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปีนังอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษแล้วนะครับ ซึ่ง การเยือนเสด็จเยือนครั้งนั้นเนี่ยเป็นเป็นการเยือนรัฐมาลายานะครั้งแรกเลยท่านท่านเสด็จเยือนรัฐมาลายานะครับ ซึ่งก็เยือนตั้งแต่รัฐ เกดะนะครับ ปาลิสกาลันตันตังกานูนะครับ ซึ่งการเสด็จประพาสดังกล่าวเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยครับในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับอังกฤษ และสยามกับมาลายูให้มีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านได้ทรงเสด็จเยือนปักใต้แถวระนองพังงาภูเก็ตตรังนะครับ แล้วก็เสด็จข้ามไปยังเกาะลังกาวีนะครับ แล้วก็ข้ามมาที่ปีนังด้วยนะครับ โดยได้ทรงเสด็จล่าสัตว์พร้อมกับราชวงศ์ของเกดะ และก็ทรงเป็นอาคันตุกะของ คอซิมบี้นะครับ หรือพญา รัชดานุประดิษฐ์นะครับบนเกาะลังกาวีนะครับ ต่อมาพระองค์ก็ได้เสด็จประพาสยุโรปนะครับตอนที่เสด็จประพาสยุโรปเนี่ยนะครับทั้งสองครั้งนะครับในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย ท่านได้ทรง แวะพักที่ปีนังถึงทั้งสองครั้งเลยนะครับแล้วก็ประทับประทับที่ บ้านจักรพงศ์นะครับหรือเรียกว่าจักรพงศ์เฮาส์ซึ่ง เดิมเนี่ยชื่อว่าสโกเชียนะครับเป็นคฤหาสน์ของตระกูล ตระกูลคอนะครับ โดยมีพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีนะฮะคอซิมบี้ณระนองเนี่ย
ครับ
เป็นซึ่งตอนนั้นเป็นข้าหลวงใหญ่มณฑลภูเก็ตนะครับและเป็นผู้ว่าการเมืองตรังได้ตามเสด็จมาด้วยแล้วก็ทรงทรงประทับที่นี่นะครับ ต่อมาก็ได้เสด็จอีกครั้งหนึ่ง นะครับได้ ได้ได้ได้ประทับที่ติดติดกันนะครับติดกับบ้านบ้านจักรพงศ์เราเรียกบ้านอัศบ้านอัสดางนะครับเดิมชื่อโนวาสโกเชียนะครับซึ่ง ทำไมถึงชื่อบ้านจักรพงศ์กับบ้านอัสดางนะครับก็บอกว่า เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นคฤหาสน์หลังนี้นะครับก็ได้ให้ให้ สมาชิกนะครับเป็นเป็นของสมาชิกตระกูลคอนะครับหรือตระกูลนรนองเนี่ยท่านได้ให้ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเสด็จประทับอยู่ก็เลยเรียกว่าบ้านจักรพงศ์นะฮะอีกหลังหนึ่งเนี่ยนะครับได้ให้เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธนะครับประทับอยู่ก็เรียกว่าบ้านอัสดางครับ ซึ่งซึ่งทั้งทั้งสองหลังเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ใช้เป็นที่ประทับในระหว่างที่เสด็จประทับที่ปีนังครับ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ
ครับ
ในช่วงหลังจากนั้นก็มีหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยครับ ประวัติศาสตร์ไทยกับปีนังเนี่ยจะเกี่ยวพันกันค่อนข้างเยอะนะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ที่ พระบาทสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับท่านทรงเสด็จมาประทับที่ปีนังนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คือหนึ่งปีหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ จะเรียกว่าเป็นการลี้ภัยทางการเมืองก็ได้นะครับโดยความช่วยเหลือของตระกูลนรนองนะครับ ท่านท่านเสด็จมาเนี่ยแล้วก็ทรงเช่าบ้านอยู่นะครับที่ถนนกะละไวนะครับ ซึ่งใช้เป็นที่ประทับอยู่ถึงหกปีนะครับ
ครับ
ท่านตรงนี้บ้านนี้นะครับใช้ชื่อว่าตำหนักนี้ใช้ชื่อว่า Cinnamon Hall นะครับ ซึ่งซึ่ง Cinnamon Hall เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับในแง่ของความเชื่อมโยงกับประเทศไทยเนื่องจากว่าใช้เคยเป็นที่ใช้รับเสด็จพระราชวงศ์ของไทยหลายพระองค์นะครับเช่น สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีนะครับพระวรรณวสาอายิกาเจ้านะครับ ซึ่งเป็นสมเด็จย่าของรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้านะครับท่านก็มาประทับที่ที่ Cinnamon Hall นี่ถึงเก้าวันนะครับ
ครับ
และในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดนะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระพระชนนีศรีสังวาลนะครับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาและ สมเด็จเจ้าน้องสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชในขณะนั้นนะครับท่านก็ได้ทรงแวะประทับที่ปีนังก่อนที่จะเสด็จนิวัตพระนครนะครับ ท่านก็มาเสด็จมาที่ซินนามอนฮอลล์ด้วยนะครับได้ได้เข้ามาพูดง่ายๆว่ามาเยี่ยมนะครับ ในกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับ ปัจจุบันนี้นะฮะเป็นหน้าที่น่าเสียดายมากว่าตำหนักซินนามอนฮอลล์เนี่ยได้ถูกรื้อทิ้งไปหลายสิบปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นได้ กลายเป็นอาคารที่ทำการของสโมสรนักบินของแห่งเมืองปีนังนะครับและเป็นที่ตั้งของร้านกาแฟที่ชื่อว่าคัฟค่าซึ่งเป็นร้านที่เป็นร้านนิยมมากของคนปีนังนะครับมานั่งกินกันเป็นประจำนะครับก็ก็ผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปนั่งดูด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ได้ได้เห็นบางส่วนนะที่เขายังเก็บไว้บ้างนะครับของของโครงสร้างของอาคารครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมี บุคคลสำคัญอีกหลายองค์ที่ที่สำคัญของไทยที่มาอยู่ที่ปีนังนะครับเช่น สมเด็จพระพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสวัสดิโสพล กรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นต้นตระกูลของราชสกุลสวัสดิวัฒน์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นท่านเป็นพระราชบิดาของ สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดนะครับซึ่งเป็นท่านท่านเองก็เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมองค์แรกด้วยนะครับของสยาม นะครับท่านเสด็จมาอยู่ที่นี่ประมาณสองปีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านทรงประชวรนะครับด้วยโรค โลหิตคั่งในสมองนะครับแล้วก็สิ้นพระชนม์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็มีการจัดงานถวายพระเพลิงพระศพที่วัดปิ่นบังออนซึ่งเดิมเนี่ยชื่อว่าวัดบาตูลันจังนะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว พระองค์สวัสดิ์เนี่ยกรมพระสวัสดิ์เองท่านเป็นคนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อนะครับจากวัดบาจูลันจังเนี่ยเป็นวัดปิ่นบังออนนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยปีนังยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ ซึ่ง วัดเนี้ยก็เคยเป็นที่บรรจุศพของ พระยามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยด้วยนะครับที่ลี้ภัยมาอยู่ที่นี่นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งพระยามโนปกรณ์เนี่ยท่านก็มีบ้านอยู่แถวนี้นะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าเราไม่เห็นร่องรอยของบ้านหลังนั้นแล้วนะครับแต่จะมีถนนสายถนนเล็กๆเส้นหนึ่งนะครับในในปีนังเนี่ยนะครับเขาตั้งชื่อว่าจรัญมโนจรัญที่แปลว่าถนนนะครับ
ครับ
จรัญมโนแล้วก็มีซอยแยกที่เรียกว่าโซลกมโนนะครับก็คือโซลกก็แปลว่าซอยนะครับ เป็นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยด้วยครับที่นี่นะครับ นอกจากนี้ยังมีถนนอีกถนนหนึ่งนะครับที่ถนนเรียกชื่อว่าถนนบางกอกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านมีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งซึ่งเคยเป็นที่ประทับของพระองค์เจ้า ประเวศวรสมัยนะครับ แล้วก็ยังมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของหม่อมเจ้าวิบูลย์สวัสดิ์วงศ์สวัสดิกุลนะครับ ราชเลขานุการใน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งก็ลี้ภัยการเมืองมาอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นความเกี่ยวพันในช่วงหลังสงครามหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็จะมีเจ้านายของไทยเสด็จมาประทับอยู่ที่นี่หลายพระองค์เลยนะครับ ก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีหลักเขตแดนนะครับ ระหว่าง บริติชกับสยามนะครับ ซึ่งอยู่ในปีนังนี่เอง ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เป็น เขตแดนระหว่างรัฐปีนังกับรัฐเกดะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าไอ้ความเกี่ยวพันกับปีนังกับไทยเนี่ยนะครับ จะมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างสูงมากเลยครับ
ครับ
ครับผม
ขอทราบถึงความเป็นมาของคนสยามในมาเลเซียหน่อยครับ มีคนบอกว่าคนสยามในมาเลเซียคือคนไทยที่ตกค้าง อันนี้เท็จจริงประการใดครับ
ครับจริงๆคนสยามหรือที่เรียกว่าที่คนสยามิสหรือคนที่นี่เรียกว่าโอรังสยามเนี่ยนะครับ เป็นคนจริงๆก็คือคนคนสัญชาติมาเลเซียเชื้อสายไทยนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
เป็นคนที่ย้ายถิ่นครอบครัวมาจากทางใต้ของไทยมาตั้งรกรากในมาเลเซียตั้งแต่สมัยที่ ดินแดนแถบนี้ยังอยู่ภายใต้การปกครองของสยามนะครับ ซึ่งคาดว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ แปดหมื่น คนนะครับ
ครับ
มีการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ มีการใช้ภาษาไทยนะครับ ปลูกฝังค่านิยม ขนบธรรมเนียมวิธีปฏิบัติแบบไทยนะครับ ยึดมั่นเลื่อมใสในพุทธศาสนา มีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งศึกษาเล่าเรียนนะฮะ ใช้วัดเป็นแหล่งศึกษาเล่าเรียนภาษาไทยนะครับ ถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็มีความผูกพันกับประเทศไทยมาก เพราะว่า ในบ้านเขาก็จะพูดภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยสำเนียงใต้นะครับ แล้วก็มีการเดินทางไปมาหาสู่กันเป็นระยะระยะกับกับคนไทยในในประเทศไทยทางภาคใต้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังเนี่ยก็พยายามสร้างเครือข่ายกับคนกลุ่มคนสยามกลุ่มนี้นะครับ เพื่อจะกระชับความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่เราจะได้ธำรงรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของคนสยามนะครับ โดยมีความคิดพื้นฐานที่ว่า คนกลุ่มน้อยเนี่ยจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของคนกลุ่มใหญ่
ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็จะต้องไม่ลืมอัตลักษณ์ของตนเองครับ อันนี้คือแนวทางที่เรา พยายามที่จะ engage กับ คน สยามในประเทศมาเลเซียครับ
ครับ และบทบาทของสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังครับในการอนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรมในปีนัง แล้วก็พื้นที่ทางตอนเหนือของมาเลเซียมีอะไรบ้างครับ
ครับในในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ ทางสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังเนี่ยมีแผนที่จะ อนุรักษ์ ฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยนะครับ อยู่หลายโครงการครับ อันหนึ่งก็คือโครงการประเพณีสงกรานต์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโครงการที่จะ เราพยายามที่จะสร้าง ภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ในการที่จะพยายามจะรวบรวมเครือข่ายของที่เราเรียกว่ามิตรของประเทศไทยนะครับ เข้ามาร่วมงานเพื่อเขาจะได้เห็นพิธีการต่างๆที่เป็นประเพณีของไทย อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในมาเลเซียตอนเหนือครับ ก็จะจัดในงานในวันวิสาขบูชา และก็วันอาสาฬหบูชาครับ จะจัดที่ในรัฐเคดะนะครับ เพื่อส่งเสริม ความเข้มแข็งของสถาบันพุทธศาสนาในพื้นที่นะครับ ส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนไทยนะครับแล้วยังเป็นการบูรณาการระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนนะครับ เพื่อให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมกิจกรรมทางด้านคุณธรรมและจริยธรรมในมิติทางด้านศาสนาครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการอีกอันหนึ่งที่เราเราอยากทำมากนะครับ ก็คือโครงการตามรอยคนสยามร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยในปีนังครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นโครงการ เสริมสร้างเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับในมาเลเซียนะครับ อย่างโดยเฉพาะเยาวชนคนสยามนะครับที่ที่อยู่ในมาเลเซียเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้เราเราถือว่าเป็นการดำเนินการ การทูตเชิงวัฒนธรรม เพื่อใช้กลไกเหล่านี้ในการขับเคลื่อนส่งเสริมความสัมพันธ์ระดับประชาชนนะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็น รากฐานสำคัญในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ของกลุ่มเยาวชนคนสยาม ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ และก็สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไปสู่รุ่นต่อๆไปครับ
ครับ
สุดท้ายก็จะเป็นโครงการที่ เอ่อเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดนะครับ ก็คือเอ่อตามรอยหลวงปู่ทวดนะครับ ในดินแดนมาลายูนะครับ ซึ่งเราก็พอทราบกันนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ ท่านเป็นเกจิอาจารย์สำคัญตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ แล้วท่านมา มรณภาพนะครับ ที่บริเวณรัฐเประเนี่ยนะครับในมาเลเซีย
ครับ
นะครับ ซึ่งจากนั้นลูกศิษย์ก็ได้นำอัญเชิญร่างของท่านเนี่ยกลับไปในเมืองไทยนะครับ ซึ่งระหว่างทางนี้ก็เป็นระหว่างทางนี้ก็มีเป็นการสร้างวัดในในในปัจจุบันนี้ก็มีวัดตลอดทางที่เป็น ขบวนแห่ของท่านไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีโครงการว่าจะตามรอยอันนี้ไปครับ
ครับ
ครับผมครับผม
เอาละครับทั้งหมดนี้นะครับคือ ภูมิหลังของเมืองปีนังนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเมืองปีนังที่มีความสัมพันธ์กันยาวนานกับประเทศไทยนะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านรัชฎาจิวาลัยกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับคุณทรงพลครับขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ